คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปแสดงความยินดีทั้งนิสิตและบุคลากรที่ได้รับรางวัลนะคะ จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในงาน CBS Pride Within Together We Achieve Beyond ค่ะ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงาน CBS Pride Within Together We Achieve Beyond เชิดชูเกียรติและมอบรางวัลแก่คณาจารย์ บุคลากร และนิสิตของคณะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ มหาวิทยาลัยและคณะอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีนิสิตและบุคลากรที่ทำชื่อเสียงให้กับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยนะครับ โดยที่เราก็อยากจะแสดงความยินดีนะครับ รวมถึงอยากจะขอบคุณ นิสิตและบุคลากรของเราครับที่ตลอดปีงบประมาณปี 68 นะครับที่ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันสร้างสรรค์งานต่างๆ สร้างสรรค์ความดีนะครับทำเพื่อสังคมทำเพื่อประโยชน์ของคณะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจกับความสำเร็จต่างๆ ที่ทั้งนิสิตและบุคลากรของเราได้ร่วมกันมาตลอดปีนะครับ
ที่ผ่านมามีการจัดงานเชิดชูเกียรติและมอบรางวัลแก่คณาจารย์และนิสิตเป็นประจำ แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่มีการมอบรางวัลให้แก่บุคลากรด้วย พร้อมกระตุ้นส่งพลังบวกกำลังใจ เพื่อให้ทุกฝ่ายพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง